ครับผมสวัสดีครับ ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวพลคนสกลครับ ก็มาต่อเนื่องกันนะครับ เนื่องจากปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เกี่ยวนะครับติดลมนะครับ ปีนี้เรามารอลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ จะ รอดไหมนะครับ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่นะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับ ช่องบ่าวพลกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ขอนะครับ ขอกำลังใจจาก น้องชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็มาดูมาลุ้นนะครับลุ้นด้วยกันนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ติดลมตรงนี้นะครับ ติดลมตรงนี้นะครับ ก็ได้ เก้า ดี ซี เก้าสาม นะครับของ กอลุงเรืองนะครับ มาดึงขึ้นนะครับในปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เราก็มาดูมาลุ้นกันครับ เป็นกำลังใจนะครับเอาใจช่วยนะครับ กับเจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับหรือ อ่าผู้ใหญ่วันเฉลิมนะครับ ก็มีช่องนะครับผู้ใหญ่วันเฉลิมมีช่องนะครับ ไทยพังฮอ Channel นะครับ ก็ฝากติดตาม กับช่องไทยพังฮอ Channel กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่องบ่าวพลคนสกลครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ค่อยใจเย็นๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จุดตรงที่จมปีที่แล้วนะครับ เกษตรกรก็ได้ เกี่ยวข้าวนะครับ ขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับ แต่บริเวณใกล้เคียงนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เรามาลุ้นนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างแรงครับ ค่อนข้างจะเอียงสุดนะครับ พ่อผู้ใหญ่กำลังลงเช็คนะครับ ว่าจะไหวไหมนะครับ ไปได้ไหมนะครับ เป็นยังไง คือปะ ผู้ใหญ่จะว่ายังไงนะครับ เพราะว่ามีอาการทรุดนะครับ คิดว่าไม่ไหวนะครับ จะใช้วิธีไหนยังไงนะครับ เรามาดูมาลุ้นไปด้วยกันครับ ด้านนั้นดินค่อนข้างจะโอเคนะครับ แน่นแข็งนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ด้านที่ ติดลมปีที่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะยัง อ่อนนะครับ เสี่ยงต่อการติดลมเยอะนะครับ ด้านนี้นะครับ ผู้ใหญ่จะตัดสินใจยังไงนะครับ ไม่ได้นะครับ เนื่องจากไม่ไหวนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเกี่ยวนะครับ ติดลมแน่นอนนะครับ เลยตัดสินใจถอยนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวไม่ได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ